ใครที่กำลังไม่รู้ว่าจะเติม Robux ร้านไหนดี ผมขอแนะนำร้านนี้เลย MARU SHOP มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะน่ารัก ซึ่งทางร้านก็จะมีบริการรับเติม Robux กับ rate สุดคุ้ม แล้วก็ยังมีบริการกดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits แล้วก็ map King Legacy อีกด้วย ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ใครที่กำลังมองหาร้านรับเติม game pass ราคาถูกต้องร้านนี้เลย Lemon Shop มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ดทางร้านก็จะมีบริการรับกด game pass ใน map ต่างๆ กับราคาที่โคตรจะถูก กดเพชร All Star และยังมีบริการใน map Blox Fruits กันอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
คามุยโซนเว็บสุ่มโมเดลนารูโตะสุ่มง่ายได้จริง เริ่มต้นเพียงแค่ 10 บาทเท่านั้น สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย เอเอเอ yo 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 hello guys what's up dude โอเคฮะ ผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่านินจาทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะ ก็พร้อมกันหรือยังครับทุกคน เราพร้อมที่จะล่าสัตว์หางกันหรือยังเอ่ยอ่าฮะก็พรุ่งนี้นะครับ คืออาจจะมีคำถามว่าพี่ครับชินโดอัปเดตวันไหนครับ ก็คือว่าทางผู้พัฒนานะครับเขาก็ได้ปล่อยเวลาออกมาแล้วนะครับ ว่าเขาจะอัปเดตพรุ่งนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่ 9 โมงถึงเวลา มัน2 9 AM ถึง 2 PM อะครับทุกคนน่าจะประมาณสัก9โมงถึงตี 2นะครับ เวลานี้แหละ แต่ก็อาจจะอัพเร็วกว่าเดิมนะครับ ทุกคนครับก็ นี่นะครับก็คือคำตอบแล้วเดี๋ยวผมก็จะทิ้งโค้ดมาให้ทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ ก็เป็นโค้ด spin นะครับเอาไปใส่แล้วก็เก็บไว้สุ่มพรุ่งนี้กันนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนครับ แล้วก็ผมก็ได้ยินข่าวมาอีกหนึ่งอย่างนะครับ นั่นก็คือ เหมือนผู้พัฒนานะครับ เขาจะทำการแก้ระบบเซิร์ฟวีนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าเมื่อไหร่นะครับ แต่ว่าเหมือนเขาจะลบเซิร์ฟที่มันมาจากชิโนบินะครับ ตั้งแต่เกมที่ยังไม่โดนลิขสิทธิ์นะครับ จะรีออกหมดเลยนะฮะ แล้วก็อาจจะมีการปรับแต่งอีกนิดๆหน่อยๆนะ อันนี้ผม แปลมาจากผู้พัฒนานะครับ คือ ภาษาอังกฤษแปลเป็นภาษาไทยอ่ะ มันก็จะแบบมั่วๆหน่อยนะฮะ ก็ไม่ชัวร์นะครับทุกคนครับ อันนี้แค่มาเอ่ยๆให้ฟังนะครับ เปยๆไว้ก่อนนะครับให้ทำใจกันไว้ก่อน แล้วก็อาจจะมีอีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือว่าเหมือนบางเนตรนะครับ หรือว่าบาง bloodline นะครับ ทางเกมเขาน่าจะเอาออกนะครับ ทุกคนครับ คือว่าเหมือนชินโดนะครับเขาจะ เน้นไปทางพวกคาถานะครับ แล้วก็โหมดแล้วก็อะไรพวกนี้แล้วนะครับ เพราะว่าเขาเป็นคนเอ่ยออกมาเองเลยครับว่าเขาจะไปเน้นพวก อะไรพวกนี้นะครับ พวก ผมอ่านมานะครับ พวกเทนจุตสึอะไรประมาณนี้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็จะไปเน้นทางพวกนั้นด้วยนะครับ แล้วก็ อะไรที่ไม่เกี่ยวข้องอ่ะชินโดก็อาจจะเอาออกก็ได้นะครับ ทุกคนครับ อันนี้นะครับเป็นผมแปลมาอีกทีนึงนะครับ มันก็อาจจะไม่ชัวร์100%นะฮะแล้วก็ผู้พัฒนานะครับเขาปล่อยมาทาง Discord นะครับ ทุกคนครับ อันนี้ผมก็ไปแปลมานะครับ ใครที่แปลได้ดีกว่าผมนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมกันด้วยนะครับ ว่าพี่ครับมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ครับ อะไรอย่างนี้นะฮะโอเคครับ ถ้ามีข้อมูลยังไงเพิ่มเติมนะครับ ผมก็จะมาทำคลิปวิดีโอบอกอีกทีนึงแล้วกันนะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ